บนโซเชียลแชร์ว่าเมื่อสตาร์ทรถช่วงเช้าแล้วมีควันหรือน้ำพุ่งออกมาจากท่อไอเสีย แสดงว่าเครื่องยนต์ยังสมบูรณ์อยู่ ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็เป็นประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์เรามาคาดเข็มขัดข้อมูลส่องหาความจริงเรื่องยานยนต์ในชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท ตรวจสอบกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์ ที่เขาแชร์ว่าเมื่อสตาร์ทรถช่วงเช้า และมีควันหรือน้ำพุ่งออกมาจากท่อไอเสีย แสดงว่าเครื่องยนต์ยังสมบูรณ์อยู่นี่จริงไหมครับ
ใช่ครับจริงครับ แต่ว่าการที่น้ำออกท่อเนี่ยบางครั้งเกิดจากความเสียหายในตัวบางระบบก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน หรือในบางสถานการณ์ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จริงครับแต่ไม่จริงทั้งหมดครับ
ควันหรือน้ำที่ออกมาจากท่อไอเสียมาจากไหนเหรอครับ
ส่วนใหญ่จะมีอยู่อีก 2 องค์ประกอบนะครับ คืออุณหภูมิที่ผ่านทั้งคืนมาจะมีความเย็น แล้วก็จะมีความชื้น เวลาที่เครื่องยนต์เราถูกติดขึ้นมาครั้งแรก ตัวไอเสียที่ออกมาจากตัวท่อเนี่ยนะครับ มันจะประกอบด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ไฮโดรเจนออกไซด์นะครับ แล้วก็ไนโตรเจน คาร์บอนไดออกไซด์หรือว่ามอนอกไซด์เนี่ยมันก็คือเป็นตัวก๊าซไอตัวกลางที่เป็นไฮโดรเจนเนี่ยพอมันรวมกับความชื้นรวมกับอากาศรอบๆตัวเราเขาจะควบแน่นตัวเองกลายเป็นน้ำได้ ส่วนไนโตรเจนก็คือไม่มีกลิ่นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นก๊าซกลางๆ เป็นก๊าซเฉื่อย
ควันหรือน้ำที่พุ่งออกมามักเกิดในรถประเภทไหนล่ะครับ
เราจะเห็นว่ามันเกิดจากตัวเครื่องยนต์เบนซินค่อนข้างเยอะ เครื่องยนต์ดีเซลก็มีบ้างแต่ว่าน้อย มันเกิดจากปริมาณของตัวก๊าซจากการเผาไหม้ของตัวน้ำมันเชื้อเพลิงที่แตกต่างกัน และอุณหภูมิในการทำงานเผาไหม้ของเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับ
และรถที่จอดไว้นานๆก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน
ในตัวรถที่จอดนานๆ สภาพของตัวเครื่องยนต์แล้วก็ความเย็นของตัวอุปกรณ์ต่างๆ ก็สามารถที่จะทำให้เกิดไอน้ำและก็ควันขาวออกมาได้ด้วยเหมือนกันครับ
แต่ถ้าควันที่ออกมามีความผิดปกติ
ถ้าเกิดตัวควันนั้นเนี่ยมีกลิ่นผิดปกติ เหม็นไหม้ที่แสบจมูกนะครับ มีควันที่ขาวมากกว่าปกตินะครับ แล้วก็ออกมาอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้เครื่องยนต์เริ่มร้อนแล้วก็ยังมีควันขาวออกมาอยู่ในตอนที่ติดวอร์มเครื่องอยู่ อันนี้เนี่ยจะต้องตรวจสอบแล้วก็ระมัดระวัง เป็นควันขาวเหมือนกัน แต่ว่าแตกต่างกันทั้งกลิ่นแล้วก็อาการแล้วก็ช่วงเวลาที่ออกมาครับ
สาเหตุที่ทำให้เกิดควันขาวที่ผิดปกติเกิดจากอะไรบ้างล่ะครับ
อันที่หนึ่งเลยตรงๆเลยรถในยุคใหม่มีระบบ EGR valve มีระบบดึงเอาตัวไอน้ำมันเครื่องย้อนกลับมาเผาไหม้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดเจ้าไอน้ำมันเครื่องเนี่ยถูกสะสมอยู่ในชุดอินเตอร์คูลเลอร์ในท่อทางอากาศเยอะปริมาณมากพอ บางครั้งเนี่ยมันจะถูกดูดเข้าไปเผาไหม้นะครับ แล้วก็จะทำให้เกิดควันขาวได้ครับ
สาเหตุที่2
ส่วนที่ 2 ก็คือในระบบน้ำมันเครื่องน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยนะครับก็จะมีส่วนที่ขึ้นมาระบายความร้อนบนฝาสูบบนชุดวาล์วที่มีสปริงวาล์วต่างๆ มันจะมีซีลที่รัดก้านวาล์วอยู่ ถ้าเจ้าซีลชุดนี้กรอบแข็งหรือฉีกขาดมีการรั่วได้เนี่ยน้ำมันหล่อลื่นก็สามารถไหลเข้าไปตามแกนของตัววาล์ว ID แล้วก็เข้าไปผสมกับตัวส่วนผสม ID ที่จะเข้าไปในห้องเผาไหม้ควันจะออกมาเป็นสีขาว
ผู้เชี่ยวชาญยังแนะนำวิธีสังเกตความผิดปกติของเครื่องยนต์จากควันที่ออกมาจากท่อไอเสีย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราสตาร์ทเครื่องตอนเช้าๆนะครับแล้วเกิดควันขาวพุ่งออกมาเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจนะครับเราต้องดูแยกก่อนว่ามันเกิดจากการเผาไหม้ปกติ แล้วก็สภาพอากาศอุณหภูมิความชื้น ถ้าเกิดแค่ช่วงสั้นๆ แล้วก็เกิดเฉพาะในช่วงวันที่ชื้นสูง หรืออากาศเย็นจัดแบบนั้นเป็นเรื่องปกติครับแต่ถ้าเกิดทุกครั้งไม่ว่าเครื่องร้อนเครื่องเย็นมีกลิ่นฉุนแสบจมูกมีอาการน้ำมันเครื่องยุบหายผิดปกติ แบบนี้เนี่ยควรที่จะตรวจสอบสภาพของตัวรถนะครับว่าตัวน้ำมันเครื่องน้ำมันหล่อลื่นนี้เนี่ยรั่วทะลุเข้าไปถูกเผาไหม้ได้ยังไง
ดังนั้นสรุปแล้วที่เขาแชร์ว่าเมื่อสตาร์ทรถช่วงเช้าและมีควันหรือน้ำพุ่งออกมาจากท่อไอเสียแสดงว่าเครื่องยนต์ยังสมบูรณ์อยู่นี่เป็นยังไงครับ
ก็สำหรับประเด็นนี้ครับอย่างที่บอกครับจริงครับแต่ว่าไม่จริงทั้งหมดถ้าเกิดจากการสึกหรอหรือการรั่วซึมของตัวน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยก็ทำให้เกิดควันขาวได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแชร์ต่อได้ครับถ้าเจออาการแล้วอย่าเพิ่งตื่นตระหนกอาจจะต้องดูสถานการณ์แล้วก็ดูอาการในการสตาร์ทครั้งต่อไปและดูช่วงเวลาที่ควันนั้นออกมาด้วยครับ
สังเกตจุดเล็กๆที่เกิดความเสียหายและรีบทำการแก้ไขเพื่อลดโอกาสการลุกลามบานปลายนะครับ คุณผู้ชมสามารถสแกน QR Code นี้เพื่อติดตามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยานยนต์หลากหลายตอนได้จาก playlist ชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ สืบให้รู้ ดูให้จริง ไม่ทิ้งคำถาม ก่อนนำออกแชร์นะคะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม